ไก่บ่แม่นฟักอีกแล้วบ่นี่เพิ่นนะ มักฟักแท้เด้เพิ่น สวัสดียามแลงทุกคน สบายดีนะ มื้อนี้ก็ มาเบิ่ง ไข่เนาะ กล้วย มิดเนาะ โอ้ เพิ่นนี่เองฟัก ฟักมันก็ร้อนแหล้วแนวนี้ ว่าแต่ผู้ใดฟักเพิ่นนี่เนาะ คุมแต่ไปโทษไก่สีดำ โอ้ บ่ได้เรื่อง เกินไปหัวหน้า ว่าผู้ใดฟักที่แท้หมอสีขาวนี่เนาะ เพิ่นนี่เองฟัก เดี๋ยวเราสิพยายามจับไก่ขึ้นเทิงเนาะทุกคนว่าเพิ่นฟักแนวใด ออกทางใดบ่ กุ๊ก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  สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน